เบอร์โต๊ะนะคะหนึ่งสองสามสี่
ด้วยโต๊ะนะครับ
อ่าเชิญ
ทีมที่ห้า ไม้แก่งแซ่บซ่าป้ากับลา อ่ะวันนี้นะครับก็ เกณฑ์การ
ใครตำได้อร่อยใครตำได้สุดยอดนะคะใครจะ
ใช่ ตำส้มตำอะไรก็ได้นะตำลาวตำไทยตำปูตำอะไรนะ
อ่า ได้หมด เออนะซ่ากันตีหัวพี่พี่ก่อน
เดี๋ยวหลังจากหลังจากเสร็จ
ห่างนะคะ เราอยู่ห่างๆแบบห่วงห่วงนะคะห่วงหัวหัวตัวเอง
เราเราเรียนท่านแล้วเนาะเดี๋ยวท่านจะรู้สึกว่าอ้าวทำไมฉันพลาดไม่ได้ของรีบลงทะเบียนนะครับหลังจากจบการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการ
เพลงพร้อมหรือยังคะ
เพลงพร้อมไหมครับ
โอเค
ยกสาขึ้นมาก่อนยกสาขึ้นมาก่อน
อ่ะเอาโชว์ตาก่อนโชว์ตาก่อน
เรามาดูสากันก่อน
โชว์ตาก่อนนะคะ
อ่า
แต่ละคนลีลาการดูซากแม่เอ้ยจากได้
ลีลาสองเพลง
ค่ะอย่าเพิ่งทอดชุดนะคะอย่าเพิ่งทอดชุด
เก็บเลขแดงเดี๋ยวพวกไหนพวกเมมเบอร์นะ
ค่ะ
แดงแดงมันมัน
อ่า
พอดีว่าตอนนี้กรรมการก็ตรวจความสะอาด
คือเขาว่าให้ทำให้ตายก็แป้งที่ย่างเลยค่ะ
เพลงมากเลยเขามาเขา
เจ้า
ไม่เป็นแรงแต่เดี๋ยว
เลย อย่างเดียวนะคะได้ตรวจเรียบร้อยแล้ว จบเพลงนี้นะคะเราถือว่า
ตามผมหน่อย
สุดยอดสุดยอด
เต้น
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด